สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนั่ง Talk นั่งเทียนนะครับผม รู้สึกไงที่ถูกเชิญมาในฐานะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องอาหาร
ตื่นเต้นค่ะแต่ก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้นแต่ก็แบบ
อย่างเรื่องเม็ดแตงโมคุณตองเคยได้ยินเรื่องเม็ดแตงโมไหมครับแบบกินแตงโมเข้าไปแล้วกลืนเม็ดเข้าไปด้วยมันจะไปโตในท้องเราอย่างเงี้ย
คือจริงๆอ่ะ ตอนกลืนเมล็ดผลไม้อะค่ะถ้าเป็นเมล็ดเล็กๆอย่างเงี้ยเช่นแบบเมล็ดแตงโมเมล็ดส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นอะไรแต่ทีนี้มันไม่ใช่ว่าจะแบบโชคดีเสมอไปถ้ามันไปอุดหลอดลมหลอดอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้หายใจติดขัดถ้าสมมุติว่าเมล็ดมันเป็นเมล็ดที่แหลมคมเงี้ยค่ะมันก็สามารถแบบไปทิ่มได้อะ
หลอดอาหารเนาะ ไปบาดได้เนาะ
ถ้าเม็ดใหญ่ๆเงาะเงาะอย่างเงี้ยค่ะ
ทุเรียนเงี้ย เงาะก็ไม่ควรทุเรียนก็ไม่ควรเนาะ
เงาะเงาะก็คือหายใจไม่ออกแน่นอนใช่
ตะ อย่านะฮะอย่าเป็นไงบ้างฮะกับประเด็นการกินไก่เยอะแล้วจะเป็นเกาต์คุณตองเคยได้ยินมาบ้างไหมฮะ
ค่ะ ตอนแรกคิดว่าจริงค่ะแต่ทีนี้แบบพอได้มาเรียนสายสุขภาพก็พบว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
อ่า อ่า
กินไก่ไม่ได้ทำให้เป็นเกาต์โรคเกาต์นะคะมันจะเกิดจากการที่มีสารยูริกในร่างกายสูงค่ะอย่างแรกเนี่ยมันก็มี
อืม
จากกรรมพันธุ์จากเพศอายุก็เกี่ยวค่ะอายุมากก็จะเกิดการสะสมของกรดยูริกมากนะคะโดยเพศชายก็จะมีมากกว่าเพศหญิงแต่ว่าเพศหญิงก็จะสะสมมากในวัยหมดประจำเดือนค่ะอีกอย่างหนึ่งก็โรคประจำตัวบางอย่างก็ทำให้เกิดเกาต์ตามมาได้ค่ะเรื่องอาหารการกินเนี่ยค่ะก็มีส่วนค่ะแต่มันไม่ใช่ไก่
อืม ไม่ใช่ไก่อย่าง
<laughs> ใช่อาหารที่มี ส่วนเนี่ยจะเป็นพวกน้ำอัดลมถั่วบางชนิดค่ะถั่วแดงถั่วเขียวอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ผักบางชนิดก็เป็นได้ค่ะหน่อไม้
อ่ะสำหรับประเด็นต่อไปของเราจะเป็นประเด็นอะไรลองทายไหมเราลองทายกันไหมว่ามันจะเป็นประเด็นอะไร
อืม
โอเคงั้น
จะดูเลย
เราไปดูกันพร้อมกันเลยดีกว่า
เคยได้ยินความเชื่ออะไรแปลกๆเกี่ยวกับการกินบ้างไหมคะ
เคยค่ะเวลากินส้มตำหรือว่ากินยำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบใส่ผงชูรสเยอะๆจะทำให้แบบผมร่วงหรือหัวล้านอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราเป็นกระเทยก็ต้อง
กินยำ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 
เราก็คือแบบพลาดไม่ได้เนาะมันนัวเนาะมันต้องใส่
ใช่หัวล้านก็แค่ใส่หมวกเบื่อหมวกแล้วก็ใส่วิกแล้วก็แก้ปัญหาที่ปลายเหตุเอา
โอเคค่ะ
ผงชูรสเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่ามันต้องมีในอาหารคุณตองชอบไหม
ชอบค่ะ
จะเป็นต้องมีเนาะ
ใช่ค่ะ
ร้านไหนเขียนร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรสคุณตองเข้าไหม
เออเออค่อยเข้าแล้วกัน <laughs> ไปร้านผงชูรสก่อนดีกว่า
<laughs> ขอไปอีกร้านหนึ่งที่ใส่ดีกว่า
เออใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ผงชูรสเนี่ยค่ะมันก็คือทำให้มีปริมาณโซเดียม
<laughs> อ่า
มากเนาะ ปริมาณโซเดียมเนี่ยค่ะมันจะสัมพันธ์กับความเข้มข้นของเลือดมากกว่าค่ะก็คือ พอเรามีความเข้มข้นของเลือดสูงอ่ะมันก็จะ ต้องการน้ำดังนั้นผงชูรสมันจะทำให้เราหิวน้ำมากขึ้นความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับผมร่วงเนี่ยจริงๆมันไม่มีอะไรรองรับค่ะ
อ่า จริงๆผมก็กินเยอะผมก็เหมือนจะไม่ร่วงนะ ผมมีร่วงบ้างตอนแบบไปหาเรื่องคนอื่นอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า <laughs> คนละร่วงอะนะคนละร่วง
<laughs>
<laughs> แหม สาวตบมุก มาเร็วดีฮะ <laughs> นี่ผมได้ความรู้ไปพร้อมกับคนดูเลยฮะผม เก่งจริงแขกรับเชิญของผมวันนี้ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้หวังว่า คุณผู้ชมจะได้รับความรู้ไปไม่น้อยก็น้อยนะครับผม
ไม่
<laughs> ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้รายการ นั่ง Talk นั่งเทียน ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Goodday Station สถานีเพื่อวันดี ๆ ของคุณ